ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ยนะครับนะครับกบทุกกระแสข่าว กบทุกเรื่อง กบทุกความร้อนแรง กบทุกอย่าง นะครับเพราะไปไปที่ไหนก็เจอแต่ดิไอคอนดิไอคอนดิไอคอน ครับ ข่าวแม่ตั๊กเงียบเลยใช่ขายตรงลูกโซ่มีเพียบอ่าข่าวแม่ตั๊กเงียบเลยก็คงจะคือข่าวแม่ตั๊กเนี่ยผมบอกเลยว่าทำไมถึงเงียบก็แม่ตั๊กเข้าไปอยู่ใน ในคุกแล้วอะโดนจับไปเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็เงียบเดี๋ยวเหมือนกันครับดิดิไอคอนเนี่ย เดี๋ยวอีกสองสามวันก็เงียบแล้วเพราะโดนจับแล้วอะไรแล้วถูกป่ะได้รับการประกันเดี๋ยวก็ได้รับการประกันตัวตอนนี้ยึดอายัดทรัพย์แล้วอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไอ้นี่แล้วไง นะครับแต่มันต้องเป็นกระแสเพราะอะไรครับ มันต้องจับแม่ทีมให้ได้ครับ จับผู้ร่วมขบวนการให้ได้ครับ ผู้ร่วมขบวนการไม่ใช่แค่บอสครับไม่ใช่บริษัทครับไม่ใช่แค่บอสครับระดับแม่ทีมด้วยคำว่าระดับแม่ทีมไม่จำเป็นจะต้องเฮ้ยเป็นแม่ทีมแล้วมีลูกทีมหลักร้อยคนมีลูกทีมหลักสิบคนนี่ก็คือแม่ทีมนะครับมีลูกทีมหลักสิบคนเนี่ยก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ จับผู้ร่วมต่อผู้เสียหายมีทั้งตั้งใจลง dealer แล้วขายไม่ได้กับโดนหลอกจริงๆ ผู้เสียหายมีทั้งตั้งใจลง dealer และไม่ได้ตั้งใจโดนหลอกจริงๆเทวดาอีกนะถูกต้องครับ คือผมถึงต้องบอกไงว่าผู้เสียหายจริงๆนะครับบางคนเนี่ยเป็นทั้งผู้เสียหายด้วยและเป็นผู้ที่กระทำความผิดด้วย นะครับบางคนเนี่ยเมื่อลงไปแล้วใช่ไหมลงไปแล้วแล้วอยากได้เงินคืนก็ไปหลอกคนอื่นมา ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้ว ไอ้คนประเภทนี้ก็มี มีข่าวเพราะท่านวอร่วมด้วยไหมครับอ่าคือท่านวอเนี่ยอ่าไปบรรยาย ไปบรรยายธรรมแต่มีการพูดเหมือนกับสนับสนุนว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้ดีอะไรเงี้ย แล้วเรื่องวุฒิสวคนงามไปถึงไหนแล้วคะ อ่าวุฒิสวรู้สึกว่าจะอยู่ที่ นายทะเบียนพรรคการเมืองครับ นะเข้าคณะกรรมการตรวจสอบอยู่ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อ่าพวกกู พวกตูก็ช้าหน่อย ถ้าไม่ใช่พวกตูก็เร็วหน่อย นะ ถ้าพวกตูก็น้องแหน่งน้องแกะน้องแหน่งน้องแกะน้องแหน่งน้องแกะไปเรื่อยๆนะครับ เอื่อยไปเรื่อยๆเฉื่อยไปเรื่อยๆสิ้นเดือนรับตังค์เอื่อยไปเรื่อยๆเฉื่อยไปเรื่อยๆสิ้นเดือนรับตังค์ ดึงไปเรื่อยๆ พวกเดียวกันก็ตรวจช้าถูกต้องครับพวกเดียวกันก็จะตรวจช้าถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันก็จะตรวจเร็วหน่อย แค่นั้นเอง หนุ่มโหนกระแสไล่ล่าเทวดาอยู่ดีครับไล่ล่าให้ได้ครับไล่ล่าให้ได้แต่ไล่ล่าให้ถูกนะครับ ถ้าไล่ล่าไม่ถูกไล่ล่าผิดเนี่ยนะครับป่วยการนะครับบอกได้เลยครับ อ่าแนะนำให้ไล่ล่าครับให้จัดการครับแต่ไปให้ถูกจุดด้วยครับไปให้ถูกเป้าด้วยครับ ถ้าไปไม่ถูกเป้าไปไม่ถูกจุด นะครับไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริง ก็ไปไม่ได้มากครับ นะครับ แล้วคดีศักดิ์สยามไปถึงไหนแล้ว อ๋ออ่าคดีศักดิ์สยามตอนนี้เป็นปลาร้าแล้วครับ คดีศักดิ์สยามตอนนี้เป็นปลาร้าแล้วครับดองดองจนเค็มไปแล้ว นะดองไปเรื่อยๆครับนะครับยังอยู่ที่สคบนะครับ ยังอยู่ที่สคบอ่าพอดีเอ้ยไม่ไม่ใช่อยู่ที่สคบครับอยู่ที่กกต พอดีที่กกตอ่ะกกตเพิ่งเบิกงบมานะเพิ่งจะเบิกงบมาเพิ่งเบิกงบมานะเพิ่งจะเบิกงบมาแล้วไปซื้อเกลือที่สมุทรสงครามกับสมุทรสาครน่ะนะรู้สึกว่าได้ยินข่าวว่าซื้อมา อ่าสองล้านตัน นะสองล้านตัน เอามาไว้สำหรับดอง นะเพราะมันเยอะนะ มันต้องเอามาแบบถ้าเกลือไม่ถึงเดี๋ยวมันเน่าไงนะเห็นว่าเบิกงบไปซื้อมาสองร้อยตัน <laughs> นะสองร้อยล้านตัน เอามาเอามาที่กกตเพื่อเอามาดองเดี๋ยวมันเน่า เรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่บอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจมันไปถึงไหนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มันจบแล้วครับนาย นะตอนนี้เงินหมื่นบาทที่แจกบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจมันกลายเป็นเงินแจกเพื่อ กลุ่มเปราะบาง แจกเพื่ออ่าเขาเรียกอะไร สงเคราะห์ง่ายๆ แจกเพื่อพอเป็นพิธีถูกต้องครับนั่นแหละครับนะ ถูกต้องครับ นะครับ เงินหนึ่งหมื่นเงินหนึ่งหมื่นบาทที่บอกว่าวัตถุประสงค์เพื่อจากการกระตุ้นเศรษฐกิจนะตอนนี้มันเป็นได้แค่ลมตด มีแต่กลิ่นโชยมาเฉยๆ นะมีแต่กลิ่นโชยมาเฉยๆการค้าการขายที่ย่ำแย่แม่ค้าแม่ขายบ่นอุบแจกมาก็ไม่ได้ใช้เจ้าหน้าที่มาเจ้าหนี้มารอ เฟสสองเฟสสามไปลุ้นเอา มันก็เป็นเรื่องปกติครับเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติครับเพราะอะไรครับ คำถามคือนะครับวันนี้แจกเงินมายังไงก็มีเงินเจ้าหนี้รู้ว่ามีเงินเขาก็ต้องไปรอเอาหนี้เขาอยู่แล้ว นะครับ สิ่งที่ถูกที่สมควรจะทำคือวันนี้ทำยังไงให้ คนไทยทุกคนน่ะสามารถหาปลากินเองได้อะหาเงินเองได้อะ แต่วันนี้เราไม่ได้สอนให้เขาหาเงินหรือเปล่าเราสอนให้เขากู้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 ยืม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 กู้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 หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เห็นโฆษณาพร้อมมิตรให้กู้ไอ้นี่ให้กู้กู้ง่ายกู้นู้นกู้นี้เงินเดือนเจ็ดพันก็กู้ไอ้นู่นได้กู้ไอ้นี่ได้กู้นู่นได้สารพัดที่จะกู้ข้าราชการแม่งกู้กันจนเต็มกู้กันจนล้นกู้กันจนแบบ คือสรุปวันนี้ สอนให้เป็นหนี้หรือเปล่าโดยเฉพาะข้าราชการ กู้แหลกลาน กู้ทุกอย่างที่กู้ได้กู้แล้วกู้อีก นะ พอเวลาหนี้เต็มก็ไปบอกไงรัฐบาลมาช่วยหน่อยเนี่ยนะครับข้าราชการไม่มีกระจิตกระใจทำงานเพราะเป็นหนี้เป็นสินคำถามคือ แล้วใครทำให้มึงเป็นหนี้เป็นสินล่ะ มึงเป็นคนไปกู้เองมึงเป็นคนไอ้นี่เอง แต่ถึงเวลาปุ๊บมึงให้รัฐบาลมาแก้มึงให้รัฐบาลมาช่วยอย่างงู้นอย่างนี้ การแก้หนี้ง่ายที่สุดแก้ที่ตัวเอง แก้ที่ตัวเองแต่วันนี้ข้าราชการ นะ กู้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่กู้คือข้าราชการเนี่ยกู้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่กู้คือกู้ระเบิด แจกเพื่อซื้อเสียงล่วงหน้า ใช่หรือเปล่า ผมเห็นกู้กันแหลกลานครับ กู้ก็ซื้อบ้านซื้อรถกู้ซื้อนู่นซื้อนี่กู้โอ้ยแฮนด์มงแฮนด์เมก กู้แหลกลาน แล้วก็บอกว่าเงินข้าราชการไม่พอใช้ เมื่อเงินข้าราชการไม่พอใช้ก็เลยต้องทุจริตคอร์รัปชันรับสวยรับสินบน อย่างนั้นเหรอครับ ใช่สร้างหนี้เองอวดโชว์กันครับแจกเพื่อซื้อเสียงล่วงหน้านะครับแจกเพื่อซื้อเสียงล่วงหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับนะครับแต่ผมเชื่อว่าครับซื้อไม่ได้หรอกครับ การแจกเพื่อซื้อเสียงล่วงหน้าซื้อไม่ได้ครับถ้าการแจกแล้วสามารถนะครับซื้อเสียงได้นะครับการแจกซื้อเสียงได้ป่านนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาคงได้เป็นนายกอีกสมัย เพราะประยุทธ์แจกเยอะกว่านี้อีก ประยุทธ์แจกเยอะกว่านี้อีกนะจริงป่ะ นะ แจกประชาชนก็เอาครับแจกประชาชนก็เอาครับของฟรีใครบ้างไม่เอาล่ะของฟรีใครแม่งไม่อยากได้ล่ะมันเป็นเรื่องปกติแจกมาเถอะประชาชนอยากได้หมดแหละชอบหมดแหละ นะครับเพราะอะไร มึงเอามาแจกกูเองช่วยไม่ได้ ส่วนตัวมาแจกแล้วประเทศจะเป็นไงสถานการณ์การเงินการคลังเป็นไงอะไรเป็นไงกูไม่สนอยู่แล้วประชาชนอ่ะ